แฟนๆของน้องเมย์มาขอถ่ายรูปเต็มไปหมด
โอ้โห เพียบค่ะ
อืม
แน่นขนาดเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก่อนที่เราจะไปพบกับอาจารย์วังพลังจิตในภาคต่อนะคะ
ครับผม
เรื่องของอาถรรพ์ว่าอยู่แล้วอย่าอยู่แล้วเลิกในตอนนี้เราไปดูแลโลกดูแลเรากันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมครับ ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่าอย่างมหาศาลต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม แต่ทรัพยากรที่มีคุณค่านี้ นับวันจะถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของมนุษย์เอง ซึ่งจะส่งผลเสียหายตามมาอย่างมหาศาลเช่นกัน หากไม่ได้รับการแก้ไขฟื้นฟู
ผมเองนะครับได้ ให้นโยบายชัดเจนนะครับว่าจากนี้ต่อไปนะครับเราต้องเน้นนะครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่า ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าในระยะเวลาเกือบ สี่สิบ กว่าปีมาเนี่ยป่าเราถูกทำลายเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ทางรัฐบาลเองนะครับได้ให้ความสำคัญโดยเน้นโครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านก้า แปดสิบ พรรษามหาราชินีนะครับเพื่อเฉลิมฉลองสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา จะมีการปลูกป่าในระยะเวลา ห้า ปีให้ครบ แปดร้อย ล้านก้า และก็จะดูแลนะครับตลอดไป ซึ่งในปีนี้จะเริ่มในวันที่ แปด สิงหาคม ยี่สิบ ล้านก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านก้า แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า อีกปีละ สองร้อย ล้านก้า รวมเป็น แปดร้อย ล้านก้า นอกเหนือจากนั้นก็จะมีภาคประชาชนอาสามาดูแลนะครับในเกี่ยวกับโครงการเหล่านี้ เพื่ออย่างน้อยๆนะครับสภาพป่าก็จะได้คืนมา แล้วเชื่อว่านะครับถ้าเราดูแลรักษาร่วมกันภัยธรรมชาติต่างๆ จะเกี่ยวกับเรื่องนะครับเรื่องน้ำก็ดีเรื่องความแห้งแล้งก็ดีจะมีการป้องกันตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้
โครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบ พรรษามหาราชินี เริ่มแล้วครับในวันนี้ ซึ่งหากทุกภาคส่วนร่วมมือกันดูแลรักษา ทรัพยากรป่าไม้ของเราก็จะกลับคืนมาสมบูรณ์ดังเดิมได้โดยไม่ยาก อย่าลืมนะครับ ช่วยกันดูแลโลกเพื่อให้โลกดูแลเราครับ
อ้าวคำคมท้ายรายการวันนี้เราอยู่กับน้องเมย์น้องเมย์เวลาเหนื่อยเนี่ยเราบอกตัวเองยังไงบ้างครับ
ค่ะ ไม่